โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอกับกลัคบัคอันดับ สิบเอ็ด ดอร์ทมุนด์ยี่สิบเก้า แต้มจากการชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกเสมอไฟรบวร์กมา หนึ่งต่อ หนึ่ง นะครับนิโก้โควักบทสิทธิ์ใช้งานโจ๊บเบลลิงแฮมที่ติดโทษแบนไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดแถมตัวหลักอย่างยูเรียนบันกับมาเซลซาบิเซอร์ก็ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักประตูเป็นโคเบลเหมือนเดิมเกมรับก็น่าจะถอยเอเวชชันไปเล่นเหมือนเดิมกับนิโก้ชลอตเตอร์เบกตรงกลางก็มีปาร์คเกาโกรสลูคัสเมชาแนวรุกคาริเมเดเยมี่น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงกับชิลูกูลาซี่นะครับโดยมีฟาบิโอซินวาเป็นตัวเลือกครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่กลักบัก สิบหก แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ หก เกมล่าสุดไปฟอร์มหลุดแพ้คาบ้านให้กับวอฟบวกมา หนึ่งต่อ สาม นะครับ เออร์เกนโพลันสกี้กุนซือครับ มีเควินดิกส์กับเอลเวดี้คุมเกมรับตรงกลางก็ยานิกเองเกลฮาร์ดร็อกโกริสนะครับ แนวรุกก็มีชูโตะมาชิโนะตัวญี่ปุ่นโจวานี่เรน่าตัวสหรัฐกองหน้าเป็นฮาริสทาบาโควิชหัวหอกบอสเนียนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนนี้ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะ สามสอง บ้านกลักบักจบ หนึ่งหนึ่ง ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อพอสมควรนะครับแม่ดอร์ทมุนด์นี่ห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม ตอนนี้แต้มเท่าไลซิกนะครับถ้าเสมอหรือชนะก็จะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วก็จะลดช่องว่างกับบาเยิร์นตอนนี้ตามบาเยิร์นอยู่ เก้า คะแนนในขณะที่กลักบักก่อนหน้านี้ฟอร์มดีนะครับเพิ่งจะมาหลุดในเกมล่าสุดดูแล้วเนี่ยแม่เกมรับกลักบักยังมีปัญหาครับแล้วดอร์ทมุนด์เล่นในซิกแนลอิดูนาพาร์คเป็นจุดแข็งอยู่แล้ววัดใจดอร์ทมุนด์ในบ้านดีกว่าครับพี่เห็นมองว่าจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย